สวัสดีครับผมร้าน Khompet นะครับวันนี้จะมานำเสนอแตรนะครับ ลูกค้าท่านใดไม่มั่นใจโอนแบบใจๆก็ ลอง add ไลน์แล้วก็ให้แอดมินผม ถ่ายคลิปให้ดูก็ได้นะครับ แต่ผมจะมีหลายตัวนะครับมีหลายแบบ มีแบบโมแล้วก็ ไม่ได้โมครับ แต่วันนี้จะมีชุดชีตมา เสนอครับวันนี้ร้าน Khompet มานำเสนอ ชุดสวิตช์นะครับแบบกดรีโมทนะครับหรือว่าจะกดมือก็ได้นะครับ จะต่อไม่ยากนะครับ มีแค่สายเข้าจากแบตเตอรี่นะครับนี่คือแบตเตอรี่ผมนะครับเนี่ย24 โวลต์ หรือ12ก็ได้นะครับ จะมีสายเข้าแล้วก็มีฟิวส์ให้นะครับ แล้วก็มีกล่องรีเลย์5ขาหรือรีเลย์บอสก็ได้นะครับใส่กันได้นะครับ ตัว รีเลย์ตัวนี้จะมีหน้าที่ทำให้สวิตช์ไม่ช็อตนะครับทำให้ถนอมสวิตช์นะครับรีเลย์5ขา แล้วก็มีกล่อง ควบคุมรีโมทที่ผมใช้นะครับ แล้วก็มีสวิตช์กดนะครับ สวิตช์กดท่านจะแปลงเป็นแบบกดแต่ปิ๊กๆก็ได้ครับ เปิดไฟก่อน นี่ครับ กดสวิตช์ครับหรือว่าจะกดรีโมทแบบผมก็ได้ครับ แล้วก็มันมีแค่สายไฟออกนะครับท่านสามารถเอาไปต่อใส่รถได้เลยนะครับคือรถรุ่นใหม่ๆก็จะมีวงจรนี้อยู่แล้วนะครับ มีวงจรตัวรีเลย์5ขาเขาเรียกนะครับหรือรีเลย์บอสแล้วก็ระบบกล่องฟิวส์นะครับ คือในรถรุ่นใหม่ๆเดิมๆคือเขามีมาให้อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้ารถท่านใดไม่มีก็คือเอาชุดนี้ไปใส่นะครับ บางท่านสอบถามมาเยอะผมคิดมาให้แล้วนะครับ ผมบอกบางท่านว่าให้ไปร้านใดบางท่านเขาไม่สะดวกนะครับหรือไม่มีร้านใดนะครับผมคิดมาให้แล้วนะครับ ตัวนี้คือใส่ได้เลย นะครับแล้วก็มีไฟออกแค่นั้นครับก็คือท่านต่อเองแค่ไฟเข้านะครับแล้วก็ไฟออกไปหาแต่นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับ ตัวนี้คือเปิดตลอดนะครับไฟจะติดตลอด แต่ถ้าท่านเอาไปต่อใส่กล่องสามช่าก็คือ ไฟออกเข้ากล่องแล้วก็ไปหา ตัวนี้นะครับชุดนี้ แต่กล่องสามช่าต่างหากนะครับแต่นี้จะมีแค่ชุดนะครับเนี่ยมีแค่ชุดไฟถึงนี่ครับ ตัวนี้ผมต่อใส่เข้ากล่องแล้วก็ออกไปหาแต่นะครับเพราะว่าผมรีวิวผมจะกดเอา นะครับ ตัวนี้มันจะติดตลอดนะครับ แล้วก็จะมีโหมด กระพริบด้วยครับเนี่ย แต่กับโหมดกระพริบมันไม่ค่อยมันนะครับ เนี่ยกระพริบหลายแบบครับเนี่ย ก็คือมันมี2เส้นนะครับไฟออกสีดำกับสีแดงนะครับถ้าใส่แต่เนี่ยนี่ก็คือลองเอาสายดำใส่แต่เลยครับเนี่ย ตัวนี้ก็คือมีโหมดอยู่แล้ว แต่มันไม่มันนะครับ แต่ผมมาแปลงใส่กล่องสามช่านะครับ แล้วก็เข้าแตรอีกนะครับ แต่ชุดนี้จะขายแยกนะครับ เดี๋ยวผมลงราคาให้นะครับ ลองแตรให้กับคุณจักริดนะครับ จากระยองนะครับ พี่แกโอนแบบใจๆนะครับ สูตรดั้งเดิมแน่นๆนะครับ สูตรนี้เสียงจะไม่บาดหูนะครับ คือเสียงแตรนี่แล้วแต่สไตล์คนชอบเลยนะครับ ผมบอกให้ บางคนชอบเสียงดังๆ เสียงแซดๆบางทีเสียงแซดมันก็ไม่ขึ้นมันไม่ได้ไอ้ดังแบบมันดังแบบเสียงแหลมนะครับ มันเลยรู้สึกว่าดังนะครับ เสียงแตรนี่ดังมากนะครับ ผมบอกให้นะครับ เสียงแตรนี่ดังกว่าเสียงเอาไปยิงปูนอีกนะครับ ในโทรศัพท์ก็คือเสียงมันจะ drop ลงนะครับ นี่ผมเปิดฟังในหูเสียงหูวิ่งเลยนะครับ ขนาดเปิดในพื้นที่โล่งโจ้งนะครับ เนี่ย เสียงจะดัง